ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่าน อาตมาภาพพระครูนนทคุณพิพัฒน์เจ้าวาดวัดเชิงเลน วัดเชิงเลนนี้ตั้งอยู่เลขที่ 1 หมู่ที่ 8 ตำบลท่าอิฐ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี วัดนี้ก็เป็นที่อยู่ก็เป็นชุมชนของไทยพุทธน้อย ส่วนใหญ่จะเป็นไทยพุทธมุสลิม แต่เราก็อยู่ร่วมกันได้นะโยมเนาะ เป็นแบบพหุวจนะนะก็เราก็อยู่ร่วมกันได้ แล้วก็ต่างคนก็ต่างทำภารกิจซึ่งกันและกันไป อาตมานี้ก็เชิญชวนวัดเชิงเลนนี้ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็พระประธานในอุโบสถนะโยมเนาะชื่อว่าหลวงพ่อใหญ่นี่ก็ถือว่าเป็นพระศักดิ์สิทธิ์ของวัดเชิงเลนญาติโยมหลายๆท่านเจ็บไข้ได้ป่วย ก็จะมาขอพรขอบนบานศาลกล่าวหลวงพ่อใหญ่ ก็ส่วนใหญ่ก็จะหายเจ็บไข้ได้ป่วยกันนะมากมาย ส่วนจะถ้าเป็นโชคเป็นลาภก็หลวงพ่อปู่พุทธชง นาคราชเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดเชิงเลน ปู่พุทธชงนี้ก็ได้มาอยู่วัดเชิงเลนปีพ.ศ. 2537 นะโยมนะ 2537 สมัยนั้นก็วัดนี้ก็จะร้าง ตั้งแต่ได้ปู่พุทธชงมานะโยมวัดก็มีความเจริญอย่างที่โยมเห็นอย่างทุกวันนี้ญาติโยมหลายท่านก็จะมาไหว้ปู่ขอพร ขอโชคขอลาภ ขออำนาจวาสนาบารมี ก็ส่วนใหญ่แล้วจะประสบความสำเร็จ ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดเชิงเลนญาติโยมหลายๆท่านอาตมาเองบางคนเนี่ยมาอาตมาไม่รู้จัก แต่บางคนพอได้มาไหว้ปู่ หรือว่าก็จะมาเนี่ยเพราะปู่ไปเข้าฝันบ้างอะไรบ้าง ก็จึงให้วัดนี้มีญาติโยมได้รู้จักกันทุกวันนี้นะโยมนะ ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันมาฆบูชา เป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนา อาตมาภาพก็อยากเชิญชวนญาติโยมทุกท่าน คืนนี้เวลา 19 นาฬิกาที่วัดเชิงเลนก็จะมีการเวียนเทียนนะเพื่อระลึกถึงคุณของพระพุทธองค์นะครับที่มีพุทธศาสนาอยู่ได้ทุกวันนี้ วันนี้ก็เป็นวันสำคัญของพุทธศาสนา ในพุทธศาสนาของเราปีหนึ่งเนี่ยจะมีการเวียนเทียน 4 ครั้ง แต่ส่วนใหญ่แล้วแต่ละวัดนี่ก็จะใช้ 3 ครั้งคือ 1 คือวันมาฆบูชาคือขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 แล้วก็วันวิสาขบูชาขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 แล้วก็ขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 เป็นวันอาสาฬหบูชา นะครับ 3 วันนี้ส่วนใหญ่แล้วญาติโยมหลายท่านก็จะรู้ 3 วัน แต่จริงๆแล้วก็จะมี 4 วัน อีกวันนึงคือเพิ่มคือวันอัฐมีบูชา คือแรม 8 ค่ำเดือน 6 ส่วนใหญ่แล้วโยมจะไม่ค่อยได้ลอย จะไม่ค่อยได้เวียน ก็จะเวียนเฉพาะ3 วันที่อาตมาได้กล่าวมา แล้วก็ก่อนอื่นก็จะชวนญาติโยมนะวัดเชิงเลนนี้ก็จะมีงานบุญใหญ่นะครับวันที่ 12 มีนาตรงกับวันอาทิตย์ที่วัดนี้จะมีการทำบุญทอดพระป่าทำบุญให้อดีตเจ้าวาดหรือบรรพบุรุษผู้เคยมีอุปการะคุณต่อวัดก็จะทำทุกๆปีอาทิตย์ที่ 2 ของเดือนมีนาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญที่วัดก็จะมีแห่ผ้าพระห่มผ้าพระประธานหลวงพ่อยิ้มที่อยู่หน้าโบสถ์หลวงพ่อองค์นี้สูง 9 เมตรโยมถือว่าพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนรีนาถ ท่านทรงเป็นประธานเททองหล่อไว้นะโยมนะเททองหล่อไว้เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2547 โยมท่านมาเททองหล่อไว้ก็เชิญชวนญาติโยมทุกท่านมาร่วมกันห่มผ้าพระประธานเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านก็อยากจะชวนเชิญญาติโยมทุกท่านมาร่วมกันนะโยมนะ 12 มีนาเป็นวันสำคัญของวัดเชิงเลนจะได้ห่มผ้าเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลให้พระองค์ท่านได้มีอานิสงส์ได้หายจาก การประชวรได้มีพระรามัยสมบูรณ์ให้พระองค์ทรงพระเจริญสืบต่อไป ขอประชาสัมพันธ์และอีกงานหนึ่งขอประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าโยมที่วัดวันที่ 2 เมษาก็จะมีการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเช่นเดียวกันในคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระเทพนะโยมนะเราก็ได้มาร่วมกันนะโยมที่วัดมีงานสำคัญสำคัญดังนั้นก็ก่อนอื่นก็ขอประชาสัมพันธ์ 12 มีนา 2566 นะโยมนะตรงวันอาทิตย์ทอดพระป่าและห่มผ้าพระประธานถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนรีนาถ และวันที่ 2 เมษาก็จะเป็นการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ในคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระเทพนะโยมนะก็ขอแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ อาตมาเองก็ได้แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ <coughs> ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านที่ได้ฟังรายการนี้ได้ฟังข่าวประชาสัมพันธ์ของวัดเชิงเลนก็ขออนุโมทนาบุญใดกุศลใดนะโยมนะที่ญาติโยมทั้งหลายได้มาสร้างบุญวาสนาบารมีขอบุญกุศลจงสำเร็จกับญาติโยมทั้งหลายให้ประสบความสำเร็จให้มีความสุขความเจริญและขออานิสงส์ที่พวกเราทั้งหลายถวายเป็นพระราชกุศลในครั้งนี้ มวลอาตมาภาพคณะสงฆ์วัดเชิงเลนกับญาติโยมทุกท่านขอถวายเป็นพระราชกุศลให้กับพระองค์เจ้าโสมสวลีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอพระเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาขอให้พระองค์ทรงพระเจริญ หายจากการประชวร ด้วยอานิสงส์พวกเราตั้งอกตั้งใจในครั้งนี้ด้วยบุญกุศลที่อาตมาได้สร้างสวดมนต์ไหว้พระเจริญกรรมฐานเป็นบุญกุศล และขอบุญกุศลจงสำเร็จกับญาติโยมทั้งหลายให้ประสบความสำเร็จด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
Audio Jungle.